สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาหา LOL ทั้งสองอย่างกันค่ะ อันดับแรกเป็นอันนี้นะคะ อย่างที่ก็จะเป็นอันนี้ค่ะ งั้นเรามาเริ่มแอบกันเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ตอนนี้เราจะแอบไข่กัน โอเค มาเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มแอบไข่กันเลยนะคะ ไข่เนี่ยเราจะแอบแค่ฟองเดียวพอ มา เอา เอาฟองนี้แล้ว นี่ ฟองนี้ที่เนยเลือกนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปแอบกัน มีแอบให้สองอัน อันนี้น่ารักมาก ไป เดี๋ยวตอนแรกเราก็จะแอบไว้เลยตรงนี้ บึม นี่ตรงนี้หนึ่งที่ตึ๊บ เนี่ยเป็นมุมเลย โอเคมา ที่ต่อไป ตรงไหนดี เราจะแอบได้แค่ด้านล่างนะ เราจะแอบด้านล่างอย่างเดียว แอบตรงไหนอีก โอเค แอบตรงนี้ ปึ้ง เสร็จแล้วค่ะ
ทำไมมันขยับอ่ะ ตรงนั้นอ่ะ ขยับ
น่าลงมาแล้วค่ะ
หาที่หนึ่งนะ จะเอ๋โอ้ยมา
เจอแล้วค่ะหนึ่งที่ นี่อยู่ตรงไหนคะ
ตรงนี้ค่ะ
อยู่ตรงนี้นะคะ L L อีกที่หนึ่งหาไม่เจอแน่ค่ะ อยู่ไหนคะ อยู่ไหนคะ นี่ไม่เจอไม่เจอไม่เจอ นี่ย้อนกลับมาที่เดิมนะ แต่ก็ไม่เจอ จะเจอไหมคะเนี่ย เอาวางของเล่นก่อน วางของเล่นก่อน ไปหาต่อนะคะ ที่เนี้ยคือชอบเล่นซ่อนแอบกันแอบตรงนั้นทุกทีเลย โอ้โห หาเจอไหมเนี่ย หาเจอไหมคะเนี่ย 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 เนี่ย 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 หาเจอไหมคะเนี่ย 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 หาไม่เจอใช่ไหมคะ เฉลยไหมคะ แต่ว่าหาไปต่อดีกว่าจะได้รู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 ้
ขอคำถามหน่อย
คำใบ้เหรอ อยู่ อยู่ตรงที่มีฐาน
หาถามอะไรอ่ะ
ไม่บอกบอกแค่มีฐานมีมีฐานค่ะเออฐานมีฐานตามจริงของบ้านเราเนี่ยมีแต่ฐาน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  แต่อยู่ที่ว่ามันอยู่ตรงไหนนี่แหละเนี่ย <laughs> ไม่มีเฉลยนะคะ หาไปเรื่อยๆค่ะ อืม อ่ะ ไปอีกก็ได้ อยู่ใต้โต๊ะ
โต๊ะ
มีโต๊ะไหนบ้าง
โต๊ะนี้
อ่ะ ไป รอด รอดกันไปเลย
นี่ค่ะ เจอแล้วค่ะ
โอเค ได้แล้ว ไป
แกะกันเลย มาถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มแกะตัวนี้ก่อนเลยนะคะ
รีบแกะด้วยนะคะ
แผล
แบตเตอรี่ใกล้หมดแล้ว เร็วรีบแกะ แกะ
ใช่ไหมคะเนี่ย
ช่วยแกะดีกว่า แกะไข่ไปเลยค่ะ
นี่นะคะ
นี่ แกะ ดูนะคะว่าเราจะได้อะไร
ตัวนี้ค่ะ พร้อมแมงกระดูกซากนะคะ
โห น่ารักมากเลยค่ะ
อู้เบบีน่ารักมากค่ะ
มีสติกเกอร์นะคะ
สติ๊กเกอร์เบนนี่ค่ะ
นี
อู
่
้
เป็นอะไรคะ
สไปเดอร์แมนอะไรแบบนี้ค่ะ
เป็นไอออนแมน มีฮัก มีไอออนแมน มีหลายตัวเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคมา แกะอันนี้กันเลยนะคะ เป็นตุ๊กตาตัวใหญ่น่ารักมาก นะคะ
ตัวใหญ่มีกลิ่น ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเห็นว่าเป็นกลิ่นอะไรนะคะ
อืม แกะได้ไหมคะเนี่ย แกะให้แล้วเนี่ย เอาซาเนี่ย โอ้ยแกะยากเหมือนกันนะคะเนี่ย เออ เออโอเค ได้ละได้ละ นี่ค่ะ แกะให้แล้วค่ะ พูดหน่อยนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูตัวนี้แล้วกันเลยนะคะ
มันจะต้องเอาอะไรบ้างอะโอเค ฉีกกระดาษฉีกกระดาษ มีอะไรบ้างคะ ตัวมันติดอะไรอ่ะอ๋อตรงนี้ค่ะตรงนี้ เด็กหลังเราก็ต้องระวังด้วยนะคะตรงนี้นะคะ มันก็ติดแน่นมากค่ะ
ว่าเราออกมาไม่ได้อะ
ทำไมถึงเป็นแบบนี
เรากำลัง จัดตัวอยู่นะคะ
้
จัดตัวน่ารักน่ารัก
ถ้าใครได้ติดตามคลิปวิดีโอของเราอ่ะก็จะได้ เห็นที่รีวิวตุ๊กตาไปแล้วนะคะ
ค่ะ ถูกต้องแล้วใช่ไหม
นี่นะคะน่ารักมากเลยอ่ะ ปอม
กลิ่นหอมด้วยนะคะ ให้ทุกคนดูใกล้ๆค่ะ
น่ารักมากนะคะมีตานี่ตาน่ารักมากเป็นตาสีฟ้า มี มีมีมงกุฎด้วยนะเอาออกมาได้ชุดมีชุดมีรองเท้าสีแดงน่ารักมาก งั้นวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆบ๊ายบาย สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
บาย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 
บ๊ายบาย